ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ผมจะตอบประเด็นในฐานะกรรมาธิการนะครับ คือ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่คู่กรณีผมนั่งอยู่ในกรรมาธิการมาตลอด แล้วก็ด้วยความเคารพต่อสภาแห่งนี้นะครับ เราประชุมกันมาตลอดทางด้วยความรู้สึกที่ดีมากนะครับ แล้วก็ผมเปิดเผยรายละเอียดภายในก็ได้ว่า เคารพฟังกันแล้วก็มีความเห็นร่วมกันมีความปรารถนาดีต่อกันและกันมาตลอด มันมาแตกตอนปลายตรงที่ว่ามันมีร่าง ที่จะสรุปนะครับว่าจะมีการ รวบรวมและผมเนี่ยเป็นคนให้ความเห็นไว้ผมต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ว่า เราก็ต้อง หลังจากทุกอย่างจบแล้วเนี่ยก็ต้องเชิญพวกเรามาแล้วถ้าใครไม่มาก็มี ร่างรายงานของปกเกล้าส่งไปให้ และในนั้นเนี่ยก็มีการให้ความเห็นไปว่าประเด็นที่ยังมีปัญหาอยู่บ้างมี 3-4 ประเด็นที่ปกเกล้าเสนอมาถ้าไม่มาใครมีความเห็นอย่างไรก็ให้ความเห็นมา ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นการโหวตซึ่งผมเองนี่เป็นคนคัดค้านอยู่ตลอดว่าจากการประวัติการเป็นกรรมาธิการเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย เราเรื่องปัญหารัฐธรรมนูญที่เราเป็นกรรมาธิการกันตอนนั้นเนี่ยมันมีความเห็นขัดแย้งกันมากกว่านี้อีก แต่เราไม่สรุปนะครับความเห็นใครความเห็นท่านจตุพรเราก็วางไว้ความเห็นของท่าน ผมจะไม่เอ่ยชื่อนะครับเราก็วางไว้ให้คนอ่านเขาจะได้เข้าใจ ดังนั้นเนี่ยในคราวนั้นเองซึ่งตอนหลังเนี่ยมีการบันทึกตรงนี้ไว้ในร่างซึ่งไม่ได้เอามาที่นี่แล้วสุดท้ายเนี่ย ทางผู้ทำรายงานเนี่ยก็ร้องขอว่าอย่าใส่ไปเลยตรงนั้นมันจะดูเหมือนกับว่าเป็นการลงมติก็ถูกถอดออกไปที่เรียบร้อยท่านประธานเป็นคนสั่งเองไม่มีกลไกก็เลย มีความเข้าใจผิดกันตรงนั้นน่ะมีความกังวลกันตรงนั้นน่ะจนกระทั่งนำมาสู่ ผมจะเรียกว่ากรรมาธิการก็เลยแตก น่าเสียดาย ที่จริงแล้วไม่คิดจะมาพูดอะไรแล้วแต่ว่าท่านอาจารย์ท่าน สมาชิกท่านกนกนะอาจารย์กนกได้ให้ความเห็นไว้ผมอาจจะต้องแก้แทน คณะกรรมาธิการนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมนั่งอยู่ด้วย ในที่ประชุมนั้นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งที่ท่านได้นำเสนอว่าคณะกรรมาธิการสรุปผลการศึกษามาโดย ไม่ได้เข้าใจเรื่องการปรองดองว่าคืออะไร ผมยืนยันว่าไม่จริงนะครับเพราะว่าในข้อ 5.3 เนี่ยเราได้สรุปชัดและก็สรุปตามที่สถาบันปกเกล้าได้ สรุปมาด้วยและจากความเห็นเราด้วยจากคป.ด้วย ว่ากรรมาธิการเห็นว่าความขัดแย้งเนี่ยครั้งนี้เป็นพิเศษ มันเป็นความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับประชาชนซึ่งคำนี้เป็นคำของท่านชำนิในฐานะกรรมาธิการผมจำได้ว่าแล้วเราก็เห็นด้วยกับความเห็นของ กรรมาธิการชำนิว่าเป็นความขัดแย้งไม่ใช่รัฐกับประชาชนแต่ประชาชนมันพิเศษมาก แล้วก็ เราก็เลยกรรมาธิการก็เลยมีความเห็นว่าจะต้องแสวงหาความ ทำความเข้าใจร่วมกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้นมาอีกในอนาคตเมื่อที่ท่านอาจารย์กนกนะครับได้กล่าวว่า ทางคณะกรรมาธิการเนี่ยตัดแค่ว่าให้จบแค่นี้แล้วไม่ได้มองไปในอนาคตเราสรุปไว้ชัดในข้อสรุปในข้อ 5.3 นะครับและยังต่อไปอีกว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องบริหารความขัดแย้งด้วยความระมัดระวัง นอกจากนี้เนี่ยกรรมาธิการยังพบว่าการสร้างความปรองดองในประเทศไทยมีความแตกต่างกับประเทศอื่นๆนะครับ ของเราเนี่ยยังเหมือนยังร้อนอยู่และพร้อมที่จะเกิดเพราะฉะนั้นให้ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นการที่มองไม่เห็นว่าความปรองดองที่ปกเกล้าเขาสรุปมาแต่มันปกเกล้าสรุปเนี่ยเรามาตัดเอาเฉพาะส่วนนี้ไม่จริงเราก็มองตลอดว่ามีปัญหาแบบนี้นะครับเห็นอยู่แล้วก็บันทึกไว้แล้วประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับที่ได้พูดถึงว่ามันจะเกิดความอ่อนไหว การเอาเรื่องความปรองดองไปใช้เนี่ยต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวเนื่องนะอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงข้อ 5.4 ก็กำหนดไว้ เขียนไว้ชัดว่ากรรมาธิการพบว่าประเด็นที่อ่อนไหวอาจจะนำไปสู่การเผชิญหน้านะครับ เกี่ยวความรุนแรงได้นะครับเช่นประเด็นเกี่ยวกับมาตรา 112 เรื่องนี้มีปัญหาประเด็นเรื่องการนิรโทษซึ่งท่านได้กล่าวว่า ถ้าเราไม่ระมัดระวังและกรรมาธิการไม่เห็นจุดนี้ว่ามันจะนำไปสู่ความรุนแรงกรรมาธิการสรุปไว้ในข้อ 5.4 หน้า 30 ว่า ประเด็นการปรองดองโดยเฉพาะการนิรโทษกรรมแก่ผู้เกี่ยวข้องนั้นจำเป็นที่ทุกฝ่ายต้องระมัดระวังในการนำเสนอประเด็นดังกล่าวข้างต้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งอันจะนำไปสู่ความรุนแรงได้อีกได้เขียนไว้แล้วชัดเจน ว่าตรงนี้ อ่อนไหวมากตรงนี้ต้องระวังให้มาก ชัดเจนนะครับตรงนี้ ผมเรียนว่านะครับประเด็นที่สำคัญนี่นะครับอยากจะเรียนว่าในการประชุมของกรรมาธิการเองเนี่ยเราเคารพความเห็นกันเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ในตอนสุดท้ายเนี่ยผมก็แปลกใจนิดนึงว่าที่จริงแล้วเนี่ย ท่าน อาจารย์กนกได้นำเสนอเรื่องนี้เนี่ยเป็นความเห็นแย้งสถาบันพระปกเกล้าไว้10ประการ6ประเด็น ชัดเจนว่ารายงานของสถาบันปกเกล้าเนี่ยยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ได้อภิปรายไว้ ท่านก็ทางท่านประธานกรรมาธิการก็ได้พูดในที่ประชุมนะครับผมมีบันทึกรายงานการประชุมอยู่ชัดเจน ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอให้ความเห็นของกรรมาธิการที่เห็นแย้งต่างๆเนี่ยให้ส่งรายละเอียดมา เราจะใช้ เป็นการว่าเป็นความเห็นที่ต่างไปเนี่ยจะสรุปไว้ท้ายของรายงานเพื่อเวลาเรานำเข้าสภาเนี่ยท่านคณะกรรมาธิการท่านสมาชิกรัฐสภาจะได้ทราบว่าสภาผู้แทนจะได้ทราบว่าความเห็นนี้เนี่ยดำรงอยู่นะเป็นความเห็นที่ต่างไปนะครับเหมือนกับเสียงข้างน้อยนั่นเองซึ่งในหน้า 44 ผมเรียนว่าทางรายงานของคณะกรรมาธิการเนี่ยได้รวบรวมความเห็นของท่าน สสนิพิษนะครับในฐานะกรรมาธิการก็มาไว้ในนี้เพราะว่าทั้งสองท่านไม่ได้ส่งความเห็นแย้งมาเราก็รวบรวมท่านกนกเองก็พูดในที่ประชุมกรรมาธิการนะครับว่า ขอให้เอาบันทึกที่ผมพูดไว้ในตรงนี้มาใส่ให้หมดกรรมาธิการก็เอามาใส่หมดซึ่งในนั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นการแย้งว่าสถาบันปกเกล้าเนี่ยควรจะศึกษาเพิ่มเติม แต่ที่เราไม่ดำเนินการในกรรมาธิการคณะนั้นตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่สถาบันปกเกล้าสรุปไปแล้วเนี่ยถือว่าจบแล้วเพราะเรารับรายงานเขาแล้วก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีการศึกษาต่อเพื่อรวบรวมเนี่ยไม่ใช่ว่ากรรมาธิการไม่เห็นแต่เนื่องจากข้อจำกัดเรื่องเวลาด้วยแล้วก็ปกเกล้าเองสถาบันปกเกล้าเองเนี่ยสรุปข้อเท็จจริงเนี่ยเอามาจากคอปไม่ได้มีหน้าที่ไปหาเองก็เลยมาสรุปไว้จำนวนในหน้า 44 ครบถ้วนกระบวนความครับอาจารย์ครับแล้วก็รายละเอียดประเด็นทั้งหลายเนี่ยเอามารวมไว้ในนี้หมดแล้ว ของท่านอาจารย์นี่รวมอยู่ในนี้หมดแล้วในความเห็นเกี่ยวกับความไม่สมบูรณ์ของมันปกเกล้าไว้ทั้งหมด3หน้า ดังนั้นเนี่ย ทางคณะกรรมาธิการก็เลยได้สรุปไปในที่ประชุมตอนสุดท้ายว่า เราคงจะทำฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยคงไม่ได้ก็รวบรวมเอาที่จำเป็นแล้วก็นำมาเสนอในส่วนหนึ่งของการศึกษากรรมาธิการเท่านั้นเองโดยรวมเอาความเห็นต่างๆที่เป็นความเห็นที่ต่างไปมาไว้ในนี้ครบถ้วนกระบวนความแล้วก็เป็นเพียงแต่ว่าเสนอต่อที่ประชุมได้รับทราบว่าเราได้เคารพความเห็นของท่านอาจารย์แล้วก็เอามารวบรวมไว้ตรงนี้หมดแล้วส่วนเรื่องการปรองดองที่เห็นความขัดแย้งที่ต่อเนื่องก็เห็นแล้วส่วนเรื่องของปัญหาที่ว่ามันเป็นเรื่องอ่อนไหวอาจจะกระทบกระเทือนต่อไปในอนาคตได้ในเรื่องการนิรโทษกรรมก็ได้บันทึกไว้แล้วเป็นความเห็นกรรมาธิการแล้วชัดเจนครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับท่านกรรมาธิการจะขอชี้แจงนะเชิญท่านวัฒนาเมืองสุข
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมขอใช้โอกาสชี้แจง ข้อซักถามของท่านสมาชิก โดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของกระบวนการปรองดองโดย หลักของความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่าน ซึ่งดูเหมือนท่านสมาชิก จะ พยายามจะบอกว่ากรรมาธิการเน้นเฉพาะบางเรื่อง ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับ กระบวนการของความยุติธรรมเปลี่ยนผ่านซึ่งมี6ขั้นตอนที่ท่านสมาชิกได้หยิบยก กระบวนการแรกคือการดำเนินคดีอาญากับผู้ที่กระทำความผิด รัฐบาลนี้ได้ทำแล้วครับโดยการไต่สวนหาสาเหตุการเสียชีวิตมีผู้รับผิดชอบทำไปแล้ว กระบวนการที่2ก็คือการหาความจริงคป.ได้ดำเนินการไปแล้ว และอยู่ในระหว่างการดำเนินงานของคป.สุด กระบวนการที่3นะครับคือการชดเชยเยียวยา รัฐบาลนี้กำลังดำเนินการอยู่มิได้ละเลยแต่อย่างใด กระบวนการที่4เขาเรียกกระบวนการเปิดเผยความจริง ก็จะเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสมและสมควรอันนี้เป็นความเห็นทางวิชาการของผู้ที่ทำการปรองดองคงต้องให้เขาทำ กระบวนการที่5คือการปฏิรูปองค์กรหรือสถาบันที่นำไปสู่การละเมิด หลักสิทธิมนุษยชน เช่นกรณีของกรมราชทัณฑ์ ที่เอาผู้ต้องหาในคดีที่ทำผิดจากการเมืองไปขังรวมกับนักโทษคดีอาญารัฐบาลนี้ก็ได้มีการปฏิรูปแล้ว โดยการนำไปขังไว้ที่โรงเรียนพลตำรวจบางเขนมีการแยกชัดเจนล้วนเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้ทั้งสิ้น และสุดท้ายคือกระบวนการปรองดองที่ท่านพูดนะครับกระบวนการศาลเสวนาต่างๆเพราะนั้น6ขั้นตอนที่กล่าวมาเนี่ย ขั้นตอนการเยียวยาคือขั้นตอนที่3ซึ่งถ้าท่านจะไปอ่านรายงานของคป.ซึ่งเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นโดยรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าการเยียวยาต้องกระทำเป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่สุด และไม่ใช่เพียงตัวเงินนะครับการคืนความถูกต้องการคืนความชอบธรรมการดำเนินคดีอย่างถูกต้องนี่คือการเยียวยา ผมตอบคำถาม ท่านสมาชิก ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนิพิษ ดูเหมือนหลักนิติธรรมของท่านกับหลักนิติธรรมของผมจะเป็นคนละหลักกัน หลักนิติธรรมของผมผมโค้ดมาจากสหประชาชาติครับ เป็นเอกสารที่ S 2004/616 หลักนิติธรรมที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 3 ก็อ้างอิงมาจากหลักการของสหประชาชาติ นั่นคือหลักการที่หมายถึงหลักการปกครองที่ทุกคน สถาบัน ทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนรวมทั้งตัวรัฐเอง ที่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่มีการประกาศให้สาธารณชนทราบ แปลว่ามันต้องมีกฎหมายก่อนครับ เขาถึงเรียกว่าหลักนิติธรรม ท่านที่เคารพครับ กระบวนการที่ท่านตอบที่ถามว่า ถ้าจะมีการยกเลิกผลการดำเนินการของคตส.เนี่ย มันไม่ต้องล่วงเลยไปถึงกระบวนการของจอมพลถนอมหรือจอมพลสฤษดิ์ที่ท่านกล่าวอ้าง ก็ผมก็ย้อนกลับไปว่า กระบวนการดำเนินการเกี่ยวกับการปรองดองของคณะกรรมาธิการนี้ก็ดี ของกรรมการอื่นก็ดี ล้วนทำอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกัน ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีที่ถูกเซ็นโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คป.ได้กำหนดเหตุการณ์ความขัดแย้งเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมา โดยการเริ่มต้นจากเหตุการณ์พันธมิตรเดินขบวนขับไล่รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณ แล้วก็นำไปสู่การยึดอำนาจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กรรมาธิการทำก็ทำไปตามกรอบ ที่ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีได้กำหนดขึ้น นั่นคือเหตุผลฮะว่าทำไมยุติตรงนี้ ไม่ฉะนั้น มันไม่มีอำนาจครับและคดีทั้งหลายเนี่ยมันล่วงเลยมันขาดอายุความไปหมดแล้ว น่าตอบคำถามได้ตรงนี้นะครับ ประการต่อมา กับผมไม่เคยกล่าวอ้างว่าคดส.ทำหน้าที่เป็นองค์กรพิพากษา ผมบอกว่าการทำหน้าที่ในด้านการสอบสวนของคดส.ไม่ชอบด้วยหลักนิติธรรม เพราะเป็นการจัดตั้งองค์กรขึ้นมาซ้อนองค์กรที่มีอยู่แล้วนั่นคือปปช.โดยที่ไม่ได้มีเหตุผลพิเศษอื่นใดมารองรับ ไม่ชอบด้วยหลักการในการพิจารณาคดีอาญา รวมถึงกรณีของการยึดทรัพย์ที่อาศัยมาตรา 17 ที่ท่านอ้างธรรมนูญก็คงจะเป็นมาตรา 17 เดียวกับสมาชิกท่านหนึ่งของพรรคท่าน ที่บอกว่าแม้แต่การยิงเป้าประหารชีวิตก็ชอบด้วยหลักกฎหมายเพราะเป็นรัฐาธิปัตย์ในขณะนั้น แต่ตรงนี้ขัดสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจนครับ และผมกราบเรียนแล้วว่า หลักสิทธิมนุษยชนได้ถูกเขียนไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติ เป็นหลักนิติธรรมหลักหนึ่งของสหประชาชาติว่า กฎหมายต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักสิทธิมนุษยชนนั่นคือหลักที่คนเขามองความเป็นคนด้วยกัน ท่านประธานครับ การอภัยด้วยการนิรโทษกรรม ท่านสมาชิก บอกว่าจะต้องมีการยอมรับ มีการขอโทษก่อน ไม่เป็นความจริงครับ หลักการนิรโทษกรรมที่เราได้ใช้ในประเพณีนิติประเพณีกับประเทศไทย บางครั้งก็เกิดขึ้นมาโดยรัฐะให้อภัยกับพลเมืองของรัฐ เช่นการให้อภัยกับนิสิตนักศึกษาที่เข้าป่าก็ไม่เคยร้องขอให้นิสิตนักศึกษามาขอโทษก่อน ถ้าท่านไม่เชื่อท่านลองไปถามสมาชิกท่านหลายท่านที่ออกจากป่าว่าเขาเคยขอโทษไหมว่าเขาได้ทำผิด รัฐะเห็นต่างหากว่าสิ่งที่รัฐะไปดำเนินการกับพลเมืองของรัฐนั้นไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรม รัฐะเห็นว่ารัฐะมีส่วนร่วม ที่ทำให้พลเมืองของรัฐเหล่านั้นเนี่ยเกิดความขัดแย้งด้วย รัฐจึงให้อภัย เพราะฉะนั้น หลักการในเรื่องของการนิรโทษกรรมกับเรื่องของการยกเลิกผลทางกฎหมายของคดส.เป็นคนละเรื่องกัน คณะกรรมาธิการมิได้เน้นในเรื่องที่จะมุ่งไปช่วยเหลือใครคนใดคนหนึ่ง เรามุ่งเน้นการทำระบบที่ถูกต้อง ที่เราเรียกว่ากระบวนการยุติธรรมจะต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักนิติธรรมโดยเคร่งครัด กระบวนยุติธรรมไทยก็เช่นกันครับ ผมกราบเรียนว่าหลักการที่เรามีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพียงศาลเดียว ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศ ขัดต่อกฎหมายของ UN ชัดเจน ถ้าท่านจะภูมิใจกับความเป็นไทยของท่าน
ครับมี ท่านวัฒนามีผู้ประท้วงฮะเชิญคุณหมอ
ท่านประธานที่เคารพครับผมนายแพทย์วรงค์ประชาธิปัตย์พิษณุโลก ผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้กำลังอภิปรายครับ ต้องขออนุญาตอยากจะเรียนตรงๆว่าขณะนี้ท่านกำลังวนเวียนและซ้ำซากมาก เพราะท่านอย่าลืมว่าท่านคือคณะกรรมาธิการ ท่านต้องฟังเพื่อนสมาชิกในการอภิปราย อย่างน้อยได้ฟังไปสักระยะหนึ่งแล้วท่านค่อยชี้แจงแต่ขณะนี้ท่านพยายามอภิปรายแล้วว่าชี้แจงวนเวียนไปขณะเดียวกันท่านก็มีส่วนได้เสียกับคดีคตส.ผมก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าท่านกำลังชี้แจงแล้วมันเป็นผลประโยชน์ของตัวท่านเองผมว่าขอให้รวบรัดแล้วเพื่อเปิดโอกาสพวกผมเนี่ยได้ขึ้นอภิปรายก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ที่จริง
ท่าน
ท่านสมาชิกครับ ที่จริงแล้วเนี่ยผมพยายาม ประสานบอกให้วิปรัฐบาลประสานกับวิปฝ่ายค้านนะครับกำหนดเรื่องการแบ่งเวลา ในส่วนของฝ่ายค้านเท่าไหร่รัฐบาลเท่าไหร่กรรมาธิการควรเท่าไหร่ พอถ้ามีกรอบตรงนี้มันก็จะง่ายก็ใช้สิทธิ์ตามที่ข้อตกลงกัน นะครับ แต่ทีนี้ก็ ท่านคณะกรรมาธิการก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่จะใช้สิทธิ์ชี้แจงก็ให้กระชับสักนิดก็แล้วกันเชิญฮะ
ครับผมครับ ขอบคุณท่านประธานครับกระผมเห็นด้วยกับท่านกรรมาธิการนิพิฏฐ์นะครับ ว่าเสียงข้างมากไม่ได้ลบล้างความผิดได้ ผู้พิพากษาสองคนก็ตัดสินประหารชีวิตนายกรัฐมนตรีที่คนเลือกเป็น10 ล้านได้แต่กระบวนการเหล่านั้นต้องอยู่บนหลักนิติธรรมที่ถูกต้องนะฮะไม่ใช่ไปจัดตั้งขึ้นมาเองตามอำเภอใจ อันนั้น ไม่อยู่บนพื้นฐานของหลักกฎหมายครับ ท่านประธานครับ กราบเรียนท่านเป็นประการสุดท้ายว่า กระบวนการค้นหาความจริง กระบวนการทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ทำไปอยู่ในเรื่องของการปรองดองนี้ ข้อกล่าวหาที่ท่านสมาชิกบอกว่าคอป.ไม่ได้รับความร่วมมือนะ กรุณาไปเปิดดูรายงานของคอป.ว่า รัฐบาลที่ไม่ได้รับความร่วมมือ ไม่ให้ความร่วมมือกับคอป.มากที่สุดคือรัฐบาลที่ตั้งคอป.รัฐบาลนี้ให้ความร่วมมือกับคอป.ไม่ว่าจะเรื่องการแนะนำให้มีการเยียวยาการปฏิรูปองค์กร สิ่งที่ท่านบอกว่า จะต้องมีการขอโทษ ก็มีนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลนี้ที่ได้แสดงความขอโทษต่อผู้สื่อข่าวที่เป็นชาวญี่ปุ่นและอิตาเลียน ที่เขาได้มาเสียชีวิตในเหตุการณ์ความรุนแรงเมื่อเดือนเมษาและพฤษภาคม เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มีความรับผิดชอบหรือเกี่ยวข้องใดๆเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษาหรือพฤษภา แต่กระทำในฐานะเป็นตัวแทนของรัฐไทย ไม่ใช่ตัวแทนของรัฐบาลก็ได้ทำแล้วครับข้อเสนอของท่านสมาชิกทั้งหมดกราบเรียนว่า ได้มีการนำไปปฏิบัติ แต่ละส่วนแต่ละส่วนโดยรวมแล้ว สิ่งที่คณะกรรมาธิการได้ศึกษาคือในส่วนที่ยังไม่มีองค์กรใดรับผิดชอบเราหยิบยกเอาตรงนั้นมาศึกษาและเสนอต่อสภาแห่งนี้เท่านั้นครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ ขอกรรมาธิการอีกสักเล็กน้อยฮะท่านชวลิตเชิญฮะ
นิดเดียวครับผมตอบปัญหานิดเดียว
เชิญฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมนายแพทย์บรมประชาธิปัตย์พิษณุโลก
ท่าน หมอฮะ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานและประท้วงท่านผู้กำลังจะอภิปรายนะผมว่ามันหลายๆข้อมากเลยท่านประธานอย่างน้อยข้อที่ชัดเจนที่สุดคือข้อที่59มันกลายเป็นว่าเป็นเวทีของคณะกรรมาธิการใช้เวทีในการอภิปรายท่านประธาน เราเกิดถ้าท่านจะอภิปรายเนี่ยมันก็ต้องอภิปรายสลับกันไป คือเขียนไว้ชัดเจนว่าการอภิปรายก็คือเป็นการสลับกันทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและฝ่ายที่คัดค้าน แต่ผมฟังดูแล้วเนี่ย เวลาส่วนใหญ่จะเป็นเวลาของคณะกรรมาธิการชี้แจงผู้ผมอีกเยอะแยะเลยเนี่ยหรือท่านกำลังอภิปรายเนี่ยเมื่อกี้ท่านวัฒนาก็หลายรอบแล้วและขณะนี้ท่านก็จะขึ้นมาอีกท่านโปรดฟังพวกผมก่อนเลยฮะ ฟังแล้วท่านจดประเด็นไว้เพราะพวกผมมีอยู่หลายประเด็นมากที่จะซักถามหรือว่ามีมุมมองที่ไม่เห็นด้วยกับคณะกรรมาธิการ อดทนใจเย็นๆรอพวกผมอภิปรายก่อนแล้วท่านค่อยลุกขึ้นชี้แจงครับขอบคุณครับ